นะครับ อันนี้สระ ท้ายนานะครับ ของทุ่งสมอนะครับ ฝั่งด้านหลังนี้นะครับ ทางทิศ เหนือนะครับ อันนี้คือระดับ สูง2เมตร50นะครับ แล้วก็ขุดลงไปอีก2เมตร50เป็น5เมตรนะครับ แล้วก็จะมีหลุมลึกอีก2เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ ลึกพอสมควรนะครับ เพราะอย่างนี้เราจะขุดหลุม นมครกไว้อย่างนี้อีกหนึ่งหลุมนะครับ คือทางใกล้ๆทางท่อน้ำทิ้งนะครับ